ถนนเส้นพุทธมณฑล สามแยกไฟฉายนะครับ ถนนโล่ง ขับสบาย ไร้กังวล บรรยากาศชิลๆครับ โอ้พระกำลังสวดผ่านวัดนะครับผม สองข้างทางก็มีบ้านคน ขึ้นมาแล้ว แต่เสาไฟ ยังไม่ติดไฟ ไม่มีสายไฟสักเส้น เดี๋ยวก็คงจะมืดครับ แถวนี้ต้นมะพร้าวเยอะจริงๆ ขับไปสบายสบายชิวๆ เป็นที่เส้นทางที่เหมาะกับการปั่นครับผม ส่วนมากจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ ของคนแถวนี้ ที่รู้เส้นทางนะครับ ส่วนขาจรก็ยังไม่รู้เพราะว่าถนนยังไม่เปิด ส่วนมาก ผมจะขับด้านนู้นด้านที่ไปออกสามแยกไฟฉาย แต่วันนี้ผมขอ มาทะลุ ด้านพุทธมณฑลครับ อากาศดี สบายแจ่มใส สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ น้อยใหญ่ แต่ที่เห็นมากที่สุดก็คือต้นมะพร้าวครับ เออตลิ่งชันนี้ต้นมะพร้าวเยอะเหมือนกันนะ ก็มีคนปั่นสวนไปสวนมาเยอะเหมือนกันครับผม ฝั่งนู้นจะเยอะแต่กล้องคงจับให้มองไม่เห็นนะ ฝั่งนู้นก็มีอยู่ รู้สึกผมจะมาสุดทางแล้ว ยังไม่เคยมาเหมือนกัน ทางที่กั้นไม่ให้รถเข้า สวัสดีครับ เฮ้ ตรงนี้เสาไฟ ติดไฟแล้วครับ อ่า ไฟเปิดแล้วครับตรงนี้ แจ๋วข้างทางสวยงามครับผม ต่อไปก็คงจะเต็มไปด้วยตึกรามบ้านช่อง บ้านจัดสรร ร้านอาหารแถวก็คงจะผุดเร็วๆนี้ครับผม ที่ดินก็คงโดนกว้านซื้อจากพวกนายทุนทั้งหลายนานแล้วครับ เพราะเขารู้ก่อนที่จะตัดถนนเป็นสิบปีตรงนี้น่าจะมาถึงตรงสายหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งมีสะพานตัดตรงนี้เขาเขียนว่าถนนยังไม่เปิดให้ใช้ แต่ผมจะใช้ ก่อนที่พวกรถยนต์จะมาใช้กัน โอ้ จุดนี้สวยครับ แม่สร้างมารองรับมันดีเหลือเกิน ดีครับ ริมถนนเลยมีสนามไดกอล์ฟตรงนี้เหมาะครับ การขับจักรยาน พาครอบครัวมาปั่นสักหน่อยหนึ่ง ไต้ก๊อปอะไรก็ไม่รู้ เอาไว้ค่อยหาข้อมูล แต่ตอนนี้ ผมปั่นขึ้นสะพาน ครับผม เริ่มโพเพแล้วครับ สงบดีเหมือนกันนะฮะ ความเร็วตอนนี้ ทำได้ ยี่สิบห้าครับผม ไปเรื่อยๆยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สบายๆครับ ไม่เร่งรีบ แต่สะพานเยอะดีครับแถวนี้ ใครขี่เสือหมอบ เชิญมาแถวนี้หน่อยครับ เพราะถนนเรียบดีมาก บอกตามตรงว่าอยู่แถวไหนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะไม่เคยมา สวยครับ ท้องฟ้ายามนี้ สุดถนนดีก็เจอลูกหลังแล้วครับ ผมเจอป้ายถนนหรือว่าซอยอะไรสักอย่าง ซึ่งบอกให้รู้เส้นว่าผมอยู่ไหนแล้ว อ๋อ มันก็คือเส้น อ่า เขาเรียกซอยบางเชือกหนังสิบเจ็ดนะครับ บางเชือกหนังสิบเจ็ด บางเชือกหนังสิบเจ็ด ผมน่าจะมาถึง อ่า สายหนึ่ง บางเชือกหนังสิบเจ็ด ก็ บางเชือกหนังนี่ก็มี บ่อตกปลา บางเชือกหนังที่เคยมากับคุณใหญ่ บ่อตกปลาเงาน้ำประมาณนั้นครับผม เริ่มโพเพแล้ว เห็นท่าว่า ผมต้องกลับแล้วล่ะครับ แต่ขับขี่สบายได้ ทางยังไม่เปิด เป็นทางสาธารณะ ปั่นเข้าไป